เชี่ยกูอยากนอนเร็วเหมือนเกมนี้จังทำไม่ได้ แล้วตื่นหกโมงเช้าสดชื่น
ใช่ไหม ผมอยากใช้เวลานอนตัวเองได้
อร่อยนะครับ
ผมอยากแบบว่าตั้งระบบให้ตัวเอง
อ๋อตั้งระบบให้ตัวเอง
ใช่
กูฟังออกได้ไงวะ
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้ อีกหน่อย
ผมเข้าห้องน้ำ <coughs> โอ้ยสึก
อย่าบอกนะว่านอนตรงเนี้ย
อ่าออกหาข้าวกินแล้ว
อืมทำไมวันนี้มันแบบว่าขนของได้แค่ห้า
จุด ผมคิดว่านะ
แสดงว่าหมวกอันเดิมขนของได้เยอะกว่าเหรอ
ใช่มันจะมีแต่ละชุดมันจะมีคุณสมบัติหรือพี่ลองดูว่าแบบตัวนี้แบบว่า ปั๊มเลือดได้อะไรเร็วทุกอย่างเลยลองไปดู ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถ้ากูขับมาทำไม
อะไรนะ <laughs> อ๋อพี่ค้ามมาทำไม
อืม อ๋อมันบวกพลังแบกหามเพราะมันเป็นมด
ใช่
กูไม่ออกผจญภัยกูก็เอามดนี่แหละถูกละ เอา แต่ถ้าง่วงบอกนะจะได้ไปหยอดหูเซาร้อน ถ้าง่วงบอกนะจะได้ไปหยอดหูเซาร้อน โอเค
โอ้โหเชี่ยหญิงผมนึกว่าเตาเตาปิ้งเนี่ยแม่ง ทำได้อันเดียว แม่งใส่ได้สามอันผมก็ใส่อันเดียวมาตลอด
อ่ะพี่ไม่รู้ว่าพี่ทำไม่ได้เลย
มันต้องใช้เนื้อมอด กับเนื้อไอ้เพีย
มันต้องเป็นเนื้อคนละชนิดปะไม้ไม้ทำกับข้าวอันนี้ในอยดินี้พี่ทำเพี้ยตากแดดเดียวไว้เนี่ย
อ๋อแต่
สองตัว มากินสองคนพอดี
อ๋อมันต้องเดี๋ยวนะมันต้องใช้เห็ดกับผลไร
มีไหม
น่าจะมีนะที่บ้านหาไม่น่ายากจริง
ใต้บ้านแล้วก็มีเห็ด
เห็ดเห็ด
สม สมน้ำหน้าแมงมุมด้วยวะ
<coughs> เห็ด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  ใต้บ้านเรามีเห็ดอยู่ใช่ไหม
มีครับ กระจุกเห็ด
โอ้น้ำเยอะจัดข้างล่าง
น้ำอะไรอะ
น้ำแบบน้ำกิน
อ๋อมันตกลงตรงไอ้นี่แหละ ตรงไอ้ที่ไม้ทำอะมันตกลงข้างล่าง ไม่ก็มันเยอะแล้วเบียดกันลงอะ
โอเค ผมทำกับข้าวมาแล้วนะ
โอเคครับ นี่ทำตรงนี้เสร็จก็ทำเป็นห้องนอนแล้ว ห้องนอนหนึ่งเอาเป็น เก้าช่องพอสินะ อันนี้เก้า อันนี้เก้าหนึ่ง อันนี้เก้าสองอ่ะอีกห้องหนึ่งกูจะทำไปทำอะไรวะ
เดี๋ยว
ทีนี้ห้องนอนก็ต้องตกแต่งเองนะครับ
ติดดอกไม้กระจอนไปหญ้าแห้ง หัวจมูก ทอง ผลใบก็เก็บไว้ เก็บไว้
เออ
ไว้ <coughs> นี่ก็ เก็บไว้ อืม เก็บ
ตกใจหมด เดวิล
แสง แสง เชือก น่าจะไม่มีแล้ว ประดิษฐ์ เต่าทอง เต่าทองมันโคตรเท่เลย
อืม แต่พี่อยากได้ฮูดแมงมุม
มันโหดโคตร
Ants coming through. How many aphids is that?
แมงสร้างงวก แมงสร้างโงก
จงอกสิเงก
ทำไมเงียบกันจัง
กูเพิ่งพูดเมื่อกี้กับไม้
เหรอ โอ้ยกินน้ำกินน้ำ ว้าสดชื่น
โอ้
ไม้เราจะไปไหน
Hydration is the key to
เราต้องไปทำภารกิจนะ
ไปลำสวนใช่ไหม
เออวะ
เออว่ะลืม
เออเลย อ่ะปะปะ เออ เดี๋ยวเก็บของสักแป๊บ
หืมทำไมมีเปลือกไข่ ทำไมมีเปลือกไข่ด้วย กรอบๆ
ปิดประตูบ้านก่อน
quest เราก็คือ ความทรงจำเข้าถึงแบบสุข
หาแอลเบิร์ต
ครบครบไปล้างเมือก กูเพิ่งประดิษฐ์ไปไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่มันเชิงเทียน
ก็ว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
ไอ้นนท์
อืม
ไปไปขอนแก่นอยากไปกินอะไรไหม
อืมอยากกินอะไร
อืม ไม่รู้ว่ะ ไม่มีตังค์เลยคิดไม่ออกเลย
กินเหล้า เดี๋ยว
มาเดี๋ยวเงินก็ออกนี่
ไม่รู้ว่าออกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเดือนนี้มีสามสิบเอ็ดมันไม่รู้มันจะออกหรือเปล่าเลย
อืม
แว่นตาด้วงอ่อน เดี๋ยวนะ กูไม่มีอุปกรณ์ ไหนแว่นตาด้วงอ่อนด้วงอ่อน ต้องมีเนื้อมอดดิบ
เขารำคาญกูเลยเขาไม่ตอบกูเลย
กับหนังด้วงอ่อน
เดี๋ยวเขาไม่ตอบไอ้พัก
มอนนี่ไอตัวเล็กๆนี่ปะ
ใครว่ามันลองหา
ไอตัว
ดำๆเล็กๆอ่ะ
มันส่งเสียงว่าอย่างว่าอย่างว่าอย่างว่านะ
โอเค ฉันต้องฆ่าแกแล้วล่ะ
นนท์เขาไม่ตอบกูเพื่อน
เดี๋ยวกูว่าแล้ว
ว่าจะสั่งเสื้อไหมเขายังไม่ตอบเลยตั้งแต่บ่ายสามเนี่ย
อ๋อ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ก็บอกไอ้เฮียไม่สั่งสักทีเขาเลยไม่ตอบ ถามกูอยู่ ถาม
เยอะไอ้เหี้ยไม่ต้องเอา
เออ
แม่งถามอยู่นั่นแหละ
หนังด้วงอ่อนเอามาจากไหนอะ
จาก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 ด้วงนั้นแหละ
ด้วงเป็นตัวยังไง ไปเราไปภารกิจกัน แป๊บนะ มัน กดดูภารกิจ ไปบ้าน นำซุปเปอร์ชิปมาคืนเบิกแอล ไปพร้อมอย่างทุกคน กินน้ำกินท่าให้มันเสร็จ
บ้านเรา บ้านอยู่ไหน
ก็
ไม่ไปไอ้ต้นโอ๊ก
ตรงต้นโอ๊ก ตรงที่เราคุยกับบักหุ่นอะเราต้องเอาชิปเซตไปให้มัน มีแต่ชิปน้ำ พี่ไม้กับข้าวไม้ทำอยู่ไหนเหรอ
ทำอยู่นี่ไงตรงไอ้นี่ไง
โอเค พี่เห็นแล้ว ขอเป็นหนึ่งชิ้น เมนูเพี้ยแดดเดียว
เพียวแดดเดีย
อืม อืม อืม
เช่นโดนไม่มาเล่นมดด้วยกันจริงเหรอเพื่อน
อืมอืม
เดี๋ยวกูจะไปนอนแล้วเนี่ยจะหลับแล้วพรุ่งนี้ต้องไปงานศพอยู่
เออเออ อ่าอ่าอ่า นี่บอกว่านัดเด็กไปงานศพนี่มึงเฮี้ยเลยนะ แต่ไอ้คนที่คิดว่า
ไม่
ไม่แต่มึง
นัดเนี่ยเฮี้ยกว่า
มึงในความคิดก็เหี้ยเหมือนกันนะ
<laughs> กูก็เฮี้ยเหมือนกันนะเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่น พร้อมยังทุกคน
วิต่อทอง
อ้าวพี่ยิงอะ
ไม้อันนี้อันนี้ตีแรงมาก
แต่เพื่อนผู้หญิง
พี่อยู่ใต้บ้าน
เลยนะ
ที่มาเป็นเพื่อนกูอะมีแต่คนสวยๆนะ
เชี่ยเดี๋ยวบอกว่าเขามีผัวหมดแล้วไม่เอานะ
ไม่รู้นี่ก็รู้จักกันหมดเลย
อืม แต่อีกสองปีอุ้มเราอุ้มหลานเลยนนท์
No
ไอ
เยโดเอาวะ
ไออยู่นานหรือเปล่า
จากจานฟุกอ่ะ
พี่หิว
นี่ผมตีให้ นะ เสิร์ฟตรงหน้าพี่ละ
That tastes really good.
อ้าวรสชาติดีจริงๆอ๋อเราเรานั่นทำให้ฉันสุดซึ้ง พีทอ๋อพีทนั่นน้องกูนี่หว่ากูก็มองหาอยู่
พี่คือตัว
อืม
พีทคือไม้
ตัวใส่แว่น
อืม
ใช่
ต้นโอ๊กอยู่ซ้าย
ข้างในนะครับ
ไม่มีอ้อมกอดที่
ต้นออก
โอ๊กไม้โอ๊ก
คุ้นเคย
อ๋อโอ้
โอ้ไม้เนี่ยอยู่กับไม้อย่างนนมากเนี่ยความใจรังเข้ามาในตัวหมดแล้ว
ใส่ละ
มันก็คิดดูละกัน
นี่พี่อยู่กับหญิงนี่พี่อยู่กับหญิงนี่พี่จับมือกันขึ้นสวรรค์เลยนะเนี่ย
เชีย
พอเจอไม้กับนนปุ๊บอยู่ๆบันไดหักลงมานรกนี่ก็งงเหมือนกัน แย่
ไม่อยากมาเยี่ยมน้องเองหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เสียงแมวกูน่ารักสัตว์
เสียงยังไงครับ
แมว
โอ้โห
แมว
นั่นนั่น
แมววัด <laughs> วิเอาไอโอ๊กไปด้วยดีกว่า
น่ารักเหรอ อ้าว แม่งดับแค่เปลือกลูกนี้แม่งโคตรเกลือเลย
เดี๋ยวเอาไอ้ที่พันทำข้าวแผลกัน
คือดำแบบแบบ
ทำไปสิบอันแล้วตอนนั้น
แบบแบบแบบ
ห้าอันไม่พอจริงนะที่พันแผล
กูไม่ได้คราฟเลยอะไอ
กูก็ได้ไปติดหาพูด
มงกุฎสี น้ำเรียงไม่พอนี่
น้ำน้ำเลี้ยง
น้ำเรียงไม่พอ
กู มี กูมีน้ำเลี้ยงอยู่อ่ะสิบอัน
นี่น้ำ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 เลี้ยงอยู่ตรงตรงนี้ครับ
นี่ไง
ตรงไหนตรงไหน
กูเก็บริ้ว
คนที่ไหนนี่พูดอย่างนี้คนที่ไหนคนกรุงเทพแน่นอน
อ๋อรีดมาเลยแตกไกลเลย
คนกรุงเทพใช่ไหม
แรงตายเลยนะครับพี่เบ้า
คนที่ไหนอ๋อเป็นคนกรุงเทพแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ผมเป็นคนกรุงเทพครับ เอามาจากบ้านเฮาครับ
โอ้ย
กรุงเทพมาตั้งแต่เกิด
ว่าคนคนคนกรุงเทพนี่บ้านอยู่แถวไหนครับ
บ้านอยู่แถวไอ้ นคร
อุ้ย
นครศรีธรรมราช
นครนายก
โอ้โห
นครนิวยอร์ก
ชื่นใจ
โอ้โห
เฮ้ย
ว่าเดหุ่นยนต์อยู่ไหน อ๋อ
อยู่
นี่ไง
นี่ไง
นี่ครับ
เกมมา
โอเคเสร็จเรียบร้อย
เพื่อนมึงตีกับกูอ่ะมึงรู้ป่ะฮะไอหุ่น
เอ่อ
เออ
เบรกแอลมีความรู้สึกกันเหรอ ใช่อะดรทัลลี่ใส่โปรแกรมอารมณ์เพื่อให้ฉันเอ๊ะเลิกอ่านไม่เถอะ
เพื่อให้ฉันเป็นมนุษย์มากขึ้น
บอกฉันเกี่ยวกับห้องปฏิบัติการอื่นๆหน่อย เกี่ยวไอ้แนวพุ่มไม้แล้วกัน ไม่อ่าน
พี่เอาซื้อของปะ
ห้องแลบหมดดำ
ซื้อเลยไหม
ไม่มีสลิงโหนด้วยพี่สนใจปะล่ะ สลิงโหนบันได
อืมมีเฟอร์นิเจอร์ไหมน้อง
<laughs> เฟอร์นิเจอร์เอ่อมีแต่ฐานเสริมกำลังอ่ะ
เอาอะไรก็ได้
แล้วก็ตำรา
ดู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 
ตำราอาหารแนวพุ่มไม้อ่ะ
ดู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 เอาหนึ่งในซูเปอร์
เอาหมดเลยเมื่อกี้เราได้มาเท่าไหร่
ทิปสามชิ้นสุดท้ายกลับมา
ตอนมันอันละสองพันสามพันขึ้นอ่ะน่าจะได้อันเดียวครับ
ห้อง
พี่ลองดูมีนั้นน่าสนใจ
ห้องปฏิบัติการหมอกควันบ่อน้ำหมอกควัน
สามพันเก้า
ทดสอบห้องแลบมดดำ
สลิงโหนบันได
มดดำที่เสียงแหบๆนั่นน่ะเหรอ
อันนั้นมันดีเจมดดำทำไม
อ๋อ
มดดำที่มองไม่เห็นใช่ปะ
เอาอะไรสลิงโหนกับบันได
อะไรอันนั้นอัน
อาหารกับ
หรือจะเอาตำราอาหาร
นั้นอะไรอะพี่ครับ อืมบวชไหม
อาหารเราไม่ค่อยจำเป็นนะดิ
อาหารอาหารเอาธรรมดาก่อนก็ได้แต่ว่า
ใช่ใช่
มันมีอะไรบ้างนะ
มีสลิงโหนกับบันได
สลิงโหนกับ
ถ้าสลิงโหนก็จะใช้พวก โอ้ โอ
ดูอะไรที่อะอะไรที่เราหาของง่ายก็ได้งั้นนะ
้ สิ่งที่ต้องการมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะเหมือนแบบเขี้ยวเล็บของอะไรสักอย่างไอ้ไอ้ตูดของผึ้งอ่ะ
อ๋อ สูตรพึ่ง
แต่ว่าถ้าเป็นบันไดก็มีแค่ไอ้หัวโอ๊กกับ ง่าไม้
บันไดก็ได้นะผมว่าไหม
บันไดก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อต่อ
พี่คิดว่าไง ใช่ เป็นบันไดนะ
เงินเหลือพันสี่ซื้ออะไรได้ไม่ได้ เดี๋ยวมีภารกิจ รับแม่ง ตกลงหมดครับ
การปล้นสุสานเบิร์กแอล
เรียบร้อย
ปะ
ต้องการใช้ดีทูเปอร์
ไปตามเครื่องหมายเส้นทางรังมดแดง
ตั้งการไว้ต้องเตรียมพร้อมเสมอ เผื่ออันตรายมาเยือน
อ้าวเราเรากู้ชิปเซ็ตคืนแล้วเหรอ
ต้อง
เออว่ะหาห้องปฏิบัติการมอ
กู้ชิป
เออมันบอกกู้คืนซูเปอร์ชิปตัวต่อไปเนี่ย
คอนด้วยนะ
น่าจะไปอยู่ห้องปฏิบัติการหรือเปล่าหรือว่าอยู่กับเบิร์กแอล
ไม่รู้อ่ะอันนี้เปล่าเรายังเปิดไม่ได้ คือ
ใช่ใช่
เธอเขายังกินไม่กิน
อันนี้ใช้การ์ดปะ
ใช่ใช่คีย์การ์ด
มีการ์ด จริงๆพี่ก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะครับแต่ทำไมพี่เข้าไปไม่ได้พี่ไม่เข้าใจ
เขาจะซดน้ำ
ก็จริงก็จริง นี่ต้องไปไหนนี่
ออกไปเลยก็ได้ครับ มาคนละเครื่องว่าล่ะซัดกันหน่อยแหละนิวเทนโด
ต้องไป <laughs> ไม่ใช่
มาเดี๋ยวพี่นั่งเล่นนะ
แต่แต่เคยมันบอกว่าให้ไปที่บ้านนะที่บ้านก็จะไม่ใช่ที่นี่หรอก
ไม่ไม่อย่าไปฟังคำว่าที่บ้านครับมันคือที่บ้านทุกที่ครับ
เออเหรอ
กูไม่เชื่อ
ที่คือบ้านเหรอ
ใช่ กินน้ำก่อน
ถ้าบอกถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษกูว่าไม่น่าจะใช้คำว่าไปบ้าน
ใช่ อืม
คำถามครับคำว่า house กับ home ต่างกันยังไงครับ
ถ้า house ก็จะสะกดกับ home แตกต่าง
<laughs>
ถ้า house นี่คือภาษาอีสานครับ
อ๋อบ้านเฮาส์
นั่นมันเห่า
อย่า
ถ้าเฮานี่มันคือหมาเวลาอันนี้ออกมาครับ
เห็นเขาบอกว่าเฮาอ๋อนี่มันเหมือนเป็นแบบว่าอ่ะ
นั่นเห่า
อยู่บนหัว
อ๋อใช่ นั่นเฮาครับ
อยู่ข้างนอกกันเหรอ
อืม
อยู่ข้างนอกพี่
ใช่ตัวมาข้างนอก
กูคงไม่ได้สาระแล้วอันเนี้ย
เฮานี่มัน เดี๋ยวผมไม่ชัวร์นะมันแบบว่าเป็นแบบว่าบ้านแบบกายภาพอะ
อ๋อแต่ถ้าบ้านบำบัด
ส่วนโฮมนี่มันเหมือนบ้านทางจิตใจอะ
อ๋อการใช้ต่างกัน
มั้งนะ ผมคิดว่า
ก็เป็นไปได้นะ
แม่งเอ้ยแมงมุมแม่งนอนหลับแถวนี้อยู่
กูปาหอกใส่หน้าแม่งให้มันตีเพื่อน
มันจะตีกูไหมล่ะ
ผมเพิ่งเคยได้ยินเสียงผู้หญิงตีอะไรสักอย่าง
อะไรไหมพี่ก็ตีตลอด
นั่นแหละแต่ผมเพิ่งเคยได้ยิน
เสียงมันทำไมอะ
มันแบบว่า ฮือฮ่าไง
เอื้อเอื้อฮ่าฮ่าฮ่า โอ้
เราจะไปบ้านไหนนี่
แล้ว quest แม่งไม่บอกแล้วาอยู่ตรงไหน
ไม่มามันก็ไม่มีบอกว่าบ้าน
อืม
ไหนๆก็มาแถวนี้เราไปหาเก็บหีบกัน
ได้ได้
มึงจะไปเรียกเพียทำไมครับ
พี่พี่ยุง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 
อยากลองฆ่ายุงปะล่ะ
พี่ว่าไหวละ
พวกไอ้ทางขวาเนี่ยอะไรไหมมดอ่ะอ๋อยุงเหมือนกันแต่คนละสี
มาละพี่หญิง
เอ๊ะ
อืมบล็อกหนึ่ง บล็อกสอง อืมบล็อกบล็อก
โอ้ยมันมาสามตัวเลยเหรอ
อืม
ไม่เท่าไหร่ ตีไม่ได้ปะแต่ไม่น่าหมด เพราะ
เฮ้ยบล็อกมันร่วงนี่หว่าถ้าบล็อกมันร่วง
เอาบล็อกมาล่วงเอาบล็อกมาล่วง
โอ้
หมายถึงยุงร่วง
ไอ้น้องน้องร่วง
โอ้
กูไปก็ได้วะเออ เพื่ออะไรครับ
เห็นพี่หญิงบอกอยากลองไง
อยากเก็บชิ้นส่วนยุงไปวิจัย
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ถือ อาวุธเขากดบล็อกไปดิ
ไม้ไม่ได้ save ตรงเกิดที่บ้านใช่ไหม
เสร็จนะนี่ไง
อ๋อ
มาแล้ว
แล้วเพื่อนพี่ยังไม่มาวะ
รีบรีบไปเอาแล้วก็รีบกลับบ้านกันเพราะว่ามันจะมืดแล้ว
สดมาม่าอยู่ค่อยมาพรุ่งนี้ก็ได้ นอน
กลับเลยงั้นอ่ะ
นอนได้ยังวะ
จริง จะว่าอะไรวะ
จะนอนได้แล้ว
เฮ้ยไปนอนแล้วนะทุกคน
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
นอนสวัสดีครับ
กูอยากเอาไอ้นี่ตีน้องมากเลยปิดประตูรัดหน้ากูเนี่ย
เอ้าไม่ใช่เขาเข้ามาแล้วเหรอ
ยัง
ผมนึกว่าพี่เข้ามาแล้ว พี่ยังนอนไม่ได้หกโมง
อ๋อ my god
แปดนาที
โอ้มึงต้องระดับสามเลย
ใช่
หวานระดับสามอ่ะ
อ่านอนนอนนอน